ผมชอบประโยคคำสอนอันนี้มากเลยเขาบอกว่าจำไว้นะลูกชีวิตของเราเลือกได้อนาคตของลูกไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคหรือว่าใครแต่ว่าขึ้นอยู่กับสิ่งที่ลูกเลือกในวันนี้ถ้าเลือกเดินไปกับผึ้งลูกก็จะเจอเกสรดอกไม้หอมสดชื่นแต่ถ้าลูกเลือกไปกับแมลงวันสิ่งที่เจออาจจะมีแต่สิ่งสกปรกที่ไม่มีคุณค่าไปกับคนขยันลูกก็จะได้เรียนรู้วิธีหาเงิน ไปกับคนขี้เกียจลูกก็จะไม่รู้แม้แต่เริ่มยังไงอยู่กับคนใจกว้างลูกก็จะรู้จักแผงปันอยู่กับคนมีเมตตาลูกก็จะอ่อนโยนอยู่กับคนกล้าหาญลูกก็จะไม่กลัวการเริ่มต้นอยู่กับคนคิดบวกลูกก็จะมีความสุขได้ทั้งวันทุกอย่างในชีวิตนะลูกอยู่ที่การเลือกเลือกสิ่งดีๆเลือกคนดีๆแล้วก็เลือกเส้นทางที่จะพาไปสู่สิ่งที่มีค่าเพราะสิ่งที่ลูกเลือกวันนี้จะกลายเป็นชีวิตของลูกในวันข้างหน้า